ร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาอีกเงินสองพันนะครับ แล้วก็มีอ่าเวลสองพันแล้วก็มีเงินอยู่ ยี่สิบเจ็ด ล้านเบลีกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้ดาบก็หมัด superhuman นะ เป็นไงครับ ไอ ดี ราคา หนึ่งร้อย บาทคุณผู้ชม ไอ ดี หนึ่งร้อย บาท เวลตัน มีตังค์ยี่สิบเจ็ด ล้าน โอ้ไม่ก็นะครับผมก็บอกเลยว่าแจ่มแสดมแจ่มว้าวกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันได้นะครับผม โอเคครับผมก็ขอทำการ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะคะวันนี้ก็อยู่ ไอ ดี noob ของผมนะครับวันดีว่ามานั่งเล่นไอดีไอดีไอดีดุยอ่านั่งเล่น ไอ ดี noob นะครับและทีนี้รู้สึกว่าเฮ้ย ไอ ดี แบบเราขี้เกียจฟาร์มแล้วอะเรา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 ไปแบบหาซื้อ ไอ ดี อะไรเงี้ยมันจะคุ้มกว่าไหมนะครับก็เลยว่าวันนี้ก็เลยมาทำคลิปนะครับสอนเติมเว็บไซต์ EASYFARM นะครับซึ่งเว็บนะครับก็ได้ทำการปรับปรุงให้ใช้งานง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปใช้งานกันนะครับเผื่อน้องๆเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ใช้ไม่เป็นนะครับและผมก็จะมีแจก ไอ ดี ด้วยนะครับในวันนี้ก็กรุณาดูคลิปให้จบนะ <coughs> ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาด ไอ ดี แจ่มๆอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราตัดไปที่หน้าเว็บไซต์ EASYFARM โนหนึ่งโนตึงกันเลยครับผม ทาดา ตอนนี้เราก็ไปอยู่กันหน้าเว็บไซต์ EASYFARM Roblox นะครับ Roblox Farm เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกสโลแกนร้าน EASYFARM โนหนึ่งโนตึงไม่ได้รับฟาร์มอย่างเดียวนะครับผมมีทั้งบริการอ่าเติม Robux นะครับ ไอ ดี Pass เติม ไอ ดี เกมนะครับ แล้วก็ฟาร์ม Roblox แล้วก็ Roblox Gift นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกดผลปีศาจกด game pass กดเพชร All Star อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับนี่เลย โอ้โหเขาเรียกว่าบริการครบนะครับ แล้วก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะทำการอย่างแรกวิธีการใช้งานนะครับเราต้องมาดูที่คำเตือนก่อนนะครับถ้าเราอ่านแล้วเราจะเข้าใจกฎของร้านก่อนนั่นเองหนึ่งนะครับคำเตือนเรื่อง ไอ ดี นะครับการซื้อ ไอ ดี มีประกันแค่หนึ่งวันนะครับ ไอ ดี ที่มีปัญหากรุณาแจ้งทักทางเพจทันที หากเข้ารหัสได้แล้วไม่เปลี่ยนรหัสทางร้านไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะครับแล้วก็อ่าคำเตือน ไอ ดี Pass นะครับเช็ครหัสก่อนส่งและปิดสอง step ปิดผิดไม่งั้นทางเราไม่สามารถเติมได้รอ สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงไวสุดๆสิบ นาที ถ้าเกิดมีปัญหาก็ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าเกินวันเนี่ยก็ติดต่อได้ที่เพจ EASYFARM เลยนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะครับคำเตือนการซื้อ Robux วี ไอ พี Server กรุณาตั้งค่าเกมตามที่บอกเกมซื้อไม่เช่นนั้น ทางร้านไม่รับผิดชอบนะครับก็คือตั้งให้ตรงเนาะแล้วก็การซื้อ Robux วี ไอ พี Server นะครับต้องอ่าขณะที่สินค้าสต็อกหมดทางร้านก็จะไม่มีการรับผิดชอบก็คือต้องดูสต็อกก่อนนะว่าเขามีสต็อกหรือเปล่าไม่ใช่ไปกดคำเตือนการซื้อ game pass และก็ gift ปิดการยืนยันตัวตน สอง ชั้นนะครับ แล้วก็เช็ครหัสก่อนซื้อทุกครั้ง หากหากเข้าระบบขณะที่ทางร้านดำเนินการ แล้วไม่ได้สินค้าทางร้านก็จะไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะครับ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นกฎของทางร้านนั่นเองนะครับ โอเค ไป ถ้าเข้าใจกันแล้วก็ทำการไปสมัครสมาชิกกันเลยดีกว่า และเราก็จะมาถึงการใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อผู้ใช้งานของผมเนาะ คุณผู้ชมใช้ username อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีเมลเนาะ อันนี้ก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็กดติ๊กยอมรับนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกไปได้เลย จากนั้นก็เข้าสู่ระบบแล้วก็ติ๊กเข้าอัตโนมัติอัตอัตโนมัติทุกเมื่อนะครับ เราจะได้ไม่ต้องใส่รหัสทุกครั้งที่เข้าเว็บไซต์นั่นเอง โอเค ลิ้นพันกันเลยทีเดียว ต่อมานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะต้องมาดูว่าเฮ้ยเราจะใช้บริการอะไร ส่วนตอนนี้ฟอนว่าฟอนจะทำการซื้อ ไอ ดี ว่ะ ไอ ดี เกมเนี่ย ไอ ดี เกมเนี่ยดูทุกคนดู ไอ ดี เกมเห็นปะเออผมจะซื้อแบบว่าไงดีอะวันนี้มีงบน้อยวันนี้ซื้อร้อยบาทละกันทุกคนอ่านี่นะครับทุกคนก็คือสังเกตนะครับเนี่ยราคาก็จะดูดิโอ้โหคุ้มจัดอะอย่างเช่นเดี๋ยวผมให้ดูอันร้อยห้าสิบนะคือเป็น ไอ ดี blox fruit เวลตันนะครับแล้วมีผลตื่นด้วยแล้วก็ครบทุก skill ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำการกดเติมเงินเลยละกันนะครับและจากนั้นนะครับเขาบอกว่าให้สร้างซองสร้างซองอั่งเปานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะนี่ทุกคนเห็นไหมเห็นรูปภาพนี้ไหมเห็นไหมคือเข้า TrueMoney Wallet แล้วกดดูทั้งหมดเสร็จแล้วเลื่อนลงมาหาคำว่าส่งซองของขวัญนะแล้วก็ใส่จำนวนเงิน แล้วตรงเนี้ยก็กรอกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็กดสร้างให้แอดมินได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอลองไปสร้างก่อนละกันนะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าจะเติม สองร้อย ก็ใส่ สองร้อย นะครับ โอเคผมหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ยืนยันครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอาลิงก์นี้นะครับคนตอนนี้ผมก็เข้าลิงก์มาแล้วนะครับ แล้วก็ลิงก์อั่งเปานะครับ มาแปะตรงนี้ได้เลย ผมก็ยืนยันการทำรายการนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เงินเข้าหนึ่งร้อยบาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้นะครับ เว็บไซต์คือผมขอชมก่อนนะครับ เว็บไซต์ใหม่ใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นจริงๆนะ เออ แล้วก็กลับมาที่หน้าแรกนะครับ เลื่อนลงมา ไอ ดี ออนไลน์นะครับ แล้วก็ ไอ ดี หนึ่งร้อย บาท อ่ะ ผมเอาอันนี้ละกันนะครับ อ่ะ blox fruit เวลตัน สองพัน สุ่มดาบโซโลนะครับ มันจะเป็นแบบสุ่มนะครับ เราต้องมาลุ้นดวงอีกทีใช่ไหมหรือยังไงอ่ะไปกดซื้อเลยละกันนะครับหนึ่ง ไอ ดี นะครับ แล้วก็กดซื้อเลย โอ้โห แค่นี้เราก็จะได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วถามว่าพี่มันดู ไอ ดี ตรงไหน ก็คือตรงนี้แหละครับ เห็นไหมสินค้าที่ได้รับนะครับเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่า ตรงตรงทุกคนเห็นตรงจุดนี้ไหมครับ จุดนี้ถัดจากนี้คือ password ตรงนี้คือ ไอ ดี ซึ่งซื้อไปให้ทำการเปลี่ยนรหัสผ่านทันทีนะครับผม โอเค ไป เดี๋ยวเราไปทำการเข้า ไอ ดี กันเลยดีฟ่าอ่า ผมเอา ไอ ดี มาใส่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น password อย่างที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็แปะลงไปแล้วก็ login ได้เลย จากนั้นมันจะให้เรา verify โอเค มันให้เรา อ่า อะไรครับเนี่ย ไอซ์แพรคืออะไร ถ้าเกิดใครไม่รู้นะ เวลาแบบพวก verify อะไรเงี้ยทุกคนก็ลองเอามา search ดูนะครับ โอเคครับทุกคนได้แล้วมันคือรูปที่เหมือนกันนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราทำการเข้ากันเลยนะครับอ่ะผมเข้าก่อนนะ ผมขอเข้าเช็ค ไอ ดี ก่อนนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเราจะได้ว่าเฮ้ยไม่ตรงปกอะไรเงี้ยก็มาติดต่อทางเพจได้เลยนะครับว่าเอ้ยเราก็แคปหลักฐานไว้ก็ได้ครับหรือเป็นถ่ายเป็นวิดีโอส่งไปทางเพจได้ครับกรณีที่เกิดปัญหานะโอเค จากทางนั้นจากนั้นเราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ loading data รอโหลดวนไปโอเคครับผมเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเงิน สองพันนะครับ แล้วก็มีอ่าเวลสองพันแล้วก็มีเงินอยู่ ยี่สิบเจ็ด ล้านเบลีกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้ดาบก็หมัด superhuman นะ เป็นไงครับ ไอ ดี ราคา หนึ่งร้อย บาท คุณผู้ชม ไอ ดี หนึ่งร้อย บาท เวลตัน มีตังค์ยี่สิบเจ็ด ล้าน โอ้ไม่ก็นะครับผม ก็บอกเลยว่าแจ่มจะแดมแจ่มว้าวกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันได้นะครับผม ลิงก์จะทิ้งไว้ให้ที่ใต้ล่างใต้ร่างคลิปเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะทำการแจกกันนั่นเองนะครับแจกที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะ เออ ถ้าเกิดว่าคนกดไลค์ครบสองร้อยไลค์นะครับ เราก็จะแจกลงไปเลยนะครับผม จุ๊บจุ๊บไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝาก EASYFARM ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ บ๊ายบาย